บ้านตัวเองก็โดนไปด้วย
ใช่
เมื่อเช้าออกมายังไงคะ
บ้านตั๊กใช่ไหม
อืม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นไง
อยู่นี่ตรงภูเขาแล้วค่ะ
ครับ
อืม
ก็ กลับไม่ได้แล้ว คือถ้าเกิดกลับก็ต้องหารถสูงๆนั่งเข้าไปอะ
อืมคุณแม่เครียดไหมคะ
แม่ก็ไม่ออกจากบ้านเหมือนกัน
อืมเครียด
คือแม่เขาก็อยากอยู่ที่บ้านเป็นห่วงบ้าน
เขาไม่เครียดนะคือแบบ คือถ้าน้ำยังไม่มาถึงบ้านเขาก็ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็ซื้อของเก็บไว้
อืม
ที่บ้านได้เตรียมความพร้อมอะไรยังไงบ้างขนข้าวของขึ้นที่สูงชั้นสองอะไรหรือยัง
ก็เนี่ยค่ะขนทุกอย่างขึ้นที่ชั้นสองหมดแล้ว แล้วก็ ทำที่กั้นแล้ว
ครับ
อืม
เรียบร้อยแล้วอะ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ส่วนตัวตั๊กห่วงอะไรบ้างไหมที่บ้าน
ก็กลัวว่าน้ำจะสูงกว่าที่กั้นไว้อะค่ะ
อืม
ภาวนาไม่ให้สูงกว่านั้น
วางแผนว่าถ้าเกิดน้ำขึ้นสูงนี้เราจะมีการอพยพหรืออะไรย้ายไปไหนหรือเปล่า
อืม
ก็คงย้ายไปอยู่ที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันสูงขึ้นกว่าอาจจะเป็นแบบว่าสูงๆเลยอะค่ะ
อืม
อืมอืม
อืม อืมอืมอืมแล้วนี่เดี๋ยวต้องไปลงพื้นที่ด้วย
ใช่
ดูก็ดูเครียดเหมือนกันนะ
หวั่นไหม <chuckles>
ดู
ดูเครียดนะ
ดูเครียดเหมือน
เออ
ดูแบบคือเรา
กัน
คือแบบว่าเราก็เห็นคนอื่นเขาเครียดเราก็ไม่กล้าแบบรื่นเริงมาก
อืมอืม <chuckles> อ่ะกลับมา
อืม <chuckles> อ่ะได้
ผลงาน ค่ะ
อ่าจะถามอะไร
จะถามเรื่องผลงานแกเอาอะไรอ่ะ
เออ
อ่ะถามเรื่องผลงานตั๊กตอนนี้เป็นไงมีอะไรยังไงบ้างไหม
ตอนนี้อะค่ะก็จริงๆแล้วแม่นาคจะเข้าแล้วแต่ว่าพอน้ำท่วมก็เลยไม่ได้ฉายอะค่ะก็คือหยุดก่อน
เออโดน อืม
คือ
รอให้
คือ
ถ่ายทำทุกอย่างเสร็จหมด
น้ำลด
เสร็จ
แล้วที่แม่นาค 3D ใช่ไหม
อืม
ใช่
อืมอืม
อืม
ก็เลยรอเป็นน่าจะเป็นประมาณปลายเดือนนี้ค่ะถ้าเกิดน้ำยังไม่ลดก็อาจจะเลื่อนอีก
อืม
อ่าอ่า
ก็มีอันเดียวที่กระทบอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนนี้มีอันไหนที่ถ่ายทำอยู่แล้วแบบว่า
ก็มีหนังของพี่พจน์อานนท์เนี่ยค่ะเรื่องปล้นในยะสอง
อืม อืมที่หยุดถ่ายไป
ใช่แล้วก็มีหนังของตั๊กเองอะค่ะที่
อืม
ครับ
จะเปิดกล้องอะค่ะ
อืม
แล้วแต่ว่าเราถ่ายโดยไม่เปิดกล้องก็ได้นะคะแต่เพียงแต่ว่าทีมงานก็คือบ้านน้ำท่วมหมดแล้ว
อืม
ก็หยุดไปก่อน
<laughs> ใช่
อืม
ถ่ายแบบเซ็กซงเซ็กซี่อะไรอย่างนี้จะกลับมาเป็น
ก็มีเป็นปฏิทินน้ำมันนะคะซิด
อ๋ออืม
น่าจะเป็นประมาณวันที่9เนี้ยค่ะก็จะได้เห็นกันนะคะ
อื
อ๋อก้าวนี้
ม
9 พฤศจิ
คือ
ก็มี
กา
โอเค